โอเค ขอบคุณพี่ชายผมครับขอบคุณพี่ดุลครับ พี่ดุลพี่ชายผมร้าน เจ้าของร้านคเนชาเรียกทรัพย์นั่นเองขอบคุณครับ ออกมาจากวัดโพอากาศไม่ต้องคิดเยอะนี่คือขาออกนะ บางคนอาจจะร้อนไงต้องการอะไรที่มันชุ่มฉ่ำชื่นใจมาร้านนี้ สวัสดีน้องต้นข้าวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มันอากาศมันร้อนมากเข้าไปไหว้พระมีอะไรให้พี่แบบสดชื่นขออะไรที่อร่อยที่สุดในร้านเลย
ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวปั่นนมสดค่ะลำดับหนึ่งของร้านค่ะของที่นี่เลย
แก้วละเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าบาทค่ะ
เฮ้ยสามห้าเองเหรอ
ใช้หนึ่งลูกมะพร้าวหนึ่งลูก
สามสิบห้าบาทไม่ใช่ว่ามาทำรายการแล้วสามสิบห้าไม่ใช่
ตลอดค่ะสามสิบห้า
เอาอันนี้มาให้พี่ชิม
ได้ค่ะ
ผมย้ำนะว่าผมยังไม่เคยกินนี่คือครั้งอู้สามสิบห้าบาทในกรุงเทพราคานี้ผมบอกเลยไม่ได้และได้ลูกหนึ่งด้วย
สามสิบห้าบาทลูกนึงค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นแมวส้มแวบๆมันไปไหนเอ่ย
อยู่นี่ค่ะ
อ๋อนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อชานมค่ะ
อ๋อชานม นี่แมวส้มช่วงนี้กระแสมามาก แมวอะไรที่ไม่กลัวจระเข้ไม่กลัวอะไรในโลก ฟ้า
ชื่อชานมค่ะดื้อมาก
ปกติร้านเราเนี่ยนอกจากน้ำมะพร้าวปั่นอร่อยๆที่ทำให้พี่แล้วเนี่ยมีอะไรมั่งเอ่ย
ก็จะเป็นกาแฟสดค่ะ
กาแฟสดแล้วมีอะไรอีกเอ่ย
ใช่ แล้วก็เอ่อพวกน้ำต่างๆจะมี
อ๋อพวกอิตาเลียนโซดาอ๋อนี่ไง
ใช่ค่ะ แล้วก็มะนาวปั่น
อ๋อเนี่ย
มะนาว มะนาวปั่นเราจะใช้มะนาวสดนะคะ
มีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ coffee กาแฟ ชานมน้ำผลไม้น้ำโซดา
ใช่ค่ะ
ไม่มีเงินสดสแกน คิว อาร์ code ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ชิลๆและอย่าลืมนะครับข้างๆร้านอาหารตามสั่งเลยไปนู่นคเนชาของพี่ดุลเราเองนะครับวัตถุมงคลราคาที่มิตรภาพที่สุดในปัตตภี <laughs> โอ้โห คือมันดีอย่างมาตรงเนี้ยคือถ้าไม่ต้องเตรียมของบูชาอะไรมาเลย ไปซื้อข้างนอกมาก็ได้ถ้าท่านมีตังค์เหลือนะแต่ถ้าท่านมาซื้อที่เนี่ย ราคาสบายกระเป๋ามากๆวัดโพรงอากาศนะครับบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรา อันนี้น้องต้นข้าวนำเสนอ เมนูที่ขายดีและอร่อยที่สุดในร้านใช่ป่ะ สามสิบห้าบาทเท่านั้น อร่อยจริงหรือเปล่าไม่รู้ผมจะกิน นะ ย้ำนะครับผมกินจ่ายตังค์นะผมบอกไว้ก่อน มะพร้าวหนึ่งลูกต้นข้าวครับมันเป็นมะพร้าวอะไรเอ่ย
ค่ะ มะพร้าวน้ำหอมค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมโอเค อ่าไม่ต้องใส่ถุงครับ โอ้โหให้แบบล้นๆเลยดูดิโอ้โห
คือถ้าเราเหลือเราก็ใส่ได้เลยค่ะ
คือ อ๋อเรียบร้อย
ค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะ ร้านเราชื่อร้านอะไรครับ
ร้านน้องต้นข้าวค่ะ
น้องต้นข้าวอันนี้เป็นเครื่องดื่มอันนั้นก็เป็นร้าน
อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งขออนุญาตถอดแมสใครใส่แมสแล้วกินได้ทำให้ผมดูด้วย ไม่ต้องถามผมอีกแล้วนะมาวัดโพกามีของกินมีเครื่องดื่มอะไรไหมมีของบูชาอะไรไหมมีอยู่ตรงหน้าวัด จากปากซอยเข้ามามองซ้ายมือถ้าออกจากวัดมามองขวามืออ่าฮะ ใครสายตะกาเหมือนผมนะครับ ไม่ต้องกลัวเขามีที่ช่วย กินก่อน มะมะพร้าวสามสิบห้าบาทรสชาติเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวมาจับผิดกัน คนแนะนำผม ที่พาผมขับมอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้ เขาบอกว่าอย่าพลาดอย่าพลาด เฮ้ยน้องต้นข้าว
คะ
แก้วละห้าสิบพี่ก็ซื้อถ้าได้รสนี้นะ เฮ้ยแม่งอร่อย อร่อยจริง
ขอบคุณค่ะ
ไอเราก็ว่าทำไมพี่ดูเขานำเสนอนะว่าเอ้ยอย่าพลาดมาตรงนี้ต้อง
ก็ ถ้ามาที่นี่ส่วนมากคนจะมาซื้อน้ำมะพร้าวปั่นค่ะ
เฮ้ยอร่อยจริง
น้ำมะพร้าวปั่นนมสด
ขึ้นราคาได้นะพี่ก็ซื้อถ้าได้รสนี้นะ โอ้โหอร่อยอร่อย
คือจะเป็นรสดั้งเดิมเลยค่ะ ถ้าส่วนมากหนูจะปั่นเองเป็นคนปั่นเอง เพราะเราใส่มะพร้าวทั้งลูก
มันดีคือมันให้บอกตรงๆนะทำไมพี่ถึงบอกราคาเพิ่มกว่านี้ก็ได้นะถ้าหวานกว่านี้มันไม่ได้แต่หนูทำรสชาติมันพอดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันเอาสูตรมาจากไหนถามจริงหรือคิดเอง
อันนี้คิดเองค่ะ
อ๋อ มาขออนุญาตนะครับเข้าไปข้างในกันนะฮะ นี่ชื่อว่าน้อง
ชานมค่ะ
ชานมเจ้าของร้านที่แท้จริง โอ้โห มีแรงบันดาลใจอะไรครับเราถึงมาเปิดเป็นร้านน้ำของเรา
คือส่วนมากที่ว่ามาอยากมาเปิด คือไปกินที่ไหนมันไม่ได้รสชาติที่ว่าเราต้องการ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ดั่งใจ
ใช่ค่ะ ก็คือไปไหนก็ไม่เคยได้กิน ไปกินแล้วมันไม่ มันไม่ถูกใจที่เราอยากอยากจะกิน แล้วเออคือมาเปิดก็อยากให้ลูกค้าได้กินแต่ของดีๆแล้วอยากให้อร่อย
อยากให้เขารู้สึกอร่อยเหมือนเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอแรงบันดาลใจหน่อยเผื่อตอนนี้ใครที่เขารับชมอยู่เนี่ยรู้สึกท้อใจตกต่ำใจทำอะไรทำยังไงคือ หมดฝันแล้วอ่ะมีคำแนะนำอะไรดีที่ให้ฝันเขาบูมขึ้นมาอีก
ก็ ก็คือว่าเราตั้งใจทำนะคะ คือพัฒนาเรื่อยๆ จนฝ่าเราจะ ถูกใจที่ว่าลูกค้าติดเราแต่ก่อนหนูก็ทำไม่อร่อยเหมือนกัน
อืม
เราคอยที่พัฒนาเรื่อยๆ ที่ว่าให้ลูกค้าติดค่ะ
และอย่าทิ้งความฝันของตัวเองนี่สำคัญนะ
ใช่ใช่ค่ะ
และนี่คือน้องต้นข้าวปีนี้เท่าไหร่แล้วลูก
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามแล้วเห็นไหม เขามีกิจการเล็กๆของตัวเองนะวันนี้แม้ท่านจะอายุมากกว่านี้หรือท่านยังไม่รู้จะเริ่มต้นอะไร ท่านฝัน และท่านก็อย่าหยุดฝันและก้าวต่อไปเรื่อยๆถึงแม้วันนี้เราจะหยุดอยู่ที่ก็ยังดีกว่าถอยหลัง นะครับฝันให้ไกลและไปให้ถึงยังไงขอบคุณน้องต้นข้าวมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่แมวส้ม
<laughs>
เคยดูคลิปไหมแม่งตบหัวจระเข้จระเข้หนีนะครับอ่ะฝากไปด้วยนะครับก็อีกหนึ่งร้านดีๆนะครับหน้าทางเข้าวัดโพอากาศเลย
ใช่
นะครับก็จะมีเครื่องดื่มอะไรอีกมากมายลองมาชิมดูมาเที่ยววัดแล้วมาอุดหนุนน้องผมแล้วกันนะฮะเฮงๆปังๆครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะครับและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้เจ้าแมวส้มและน้องต้นข้าวจบอยู่ที่ร้านเลยครับ
ค่ะ เอ่อน้องต้นข้าวโพอากาศค่ะ
เครื่องดื่มสุดยอดขอชื่อเมนูอีกทีครับ
เจอกันนะคะ น้ำมะพร้าวปั่นนมสดค่ะ
ถ้าลืมบอกว่าไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ CHANAVEE ไอ้เสื้อแดงมันกินอ่ะนะครับน้องต้นข้าวทำให้กินเองสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาและถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดตามกันวันนี้วันสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ มีแมวส้มพอดีเลยลูกกินไหม อ่าดมดมดม ดม
ชอบกินของหวานค่ะ
อ๋อชอบกินของหวานอ่ะเลียด้วย
พี่ชานมกินด้วยเหรอ
ชานมจะกินเหรอลูกอ๋อหวานเขาเลียชอบ
กินค่ะฝอยทอง
อ๋อ
ของหวานกินหมดทุกอย่าง
อืม
<laughs> ไม่เอาแล้ว
อร่อย พี่ไม่น่าทำไมพี่ดุลเขาแนะนำว่าจะพลาดจะพลาด
คือส่วนส่วนมากคนที่ผ่านไปผ่านมาที่รู้ว่าลูกค้าประจำอ่ะ ถ้ามาลูกค้าประจำสั่งทีมีทุกคนก็สั่งทุกคน มีสี่คนก็คือสั่งหมดทุกคน
ร้านหนูขายถูกด้วย
<laughs> ขอบคุณค่ะแต่ก่อนแก้วละยี่สิบห้าบาทเองแต่มะพร้าวมันขึ้นค่ะหนูก็เลยต้องขึ้น
อืม อืมอืม
ของทุกอย่างขึ้นหมด
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ค่ะ